เอ่อเรื่อง เกี่ยวกับ ตัณหาราคะอะไรอย่างเงี้ยที่มันยังตัดไม่ได้ทำให้เขาต้องมา ติดกับผู้หญิงคนนี้นะซึ่งทำให้เป็นประเด็นของคุณสองคนนะก็เลย เอ่อยัง มีประเด็นกันอยู่แล้วเขาก็ปวดหัวไม่รู้จะเคลียร์ยังไงนะคือ คนหนึ่งก็อยู่ในความลับอีกคนหนึ่งก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะ Strength นะเขาก็ลูบหัวสิงโตอยู่นะเขาไม่ยอมคุณก็ไม่ยอมนะแต่ว่าไอ้ ที่เป็นมือที่สามเนี่ยที่มันเป็น ตัวนอกเนี่ยนะเขาอาจจะ อ่าค่อนข้างที่จะเรียกว่า สดใสอยู่นะก็เป็น The Star นะเขาอาจจะชอบในความ เอ่ออ่อนโยนหรือสดใสน่ารักของไอ้คนนี้นะที่ช่างเอาใจก็ได้นะทำให้เขาติดกับหลงคนนี้นะแต่ว่าเขายังไม่ได้ให้สถานะชัดเจนนะเพราะว่ามี The Moon อยู่นะ The Fool เนี่ยคือเขาทำตัวเหมือนพวกโสดอิสระไม่ได้ชอบผูกมัดนะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะเขาก็จะเตาะทอไปเรื่อยนะ แต่ว่าไม่ได้ให้สถานะแล้วก็ให้แบบแค่คบคบลับๆนะแล้วก็มีสัมพันธ์ลับๆด้วยนะถ้าเป็น Devil มัน เป็นแนวนั้นเลยนะแนวมืดด้านมืดสิบแปดบวกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแล้วคุณอาจจะรู้หรือจับได้นะมันก็เลยออกมาเป็นเก้าดาบนะครับปวดหัวเลยนะ แล้วคนนี้ก็น่าจะเด็กกว่าเขาด้วยก็ได้นะเพราะว่ามี Page of Cups นะ เป็นเด็กช่างเอาใจฉอเลาะแล้วก็หน้าตาสดใสอาจจะเป็นพวกนักร้องอะไร ก็ได้นะถ้าเขาไปเจอก็อาจจะเจอพวก เอ่ออย่าง Devil เนี่ยมันก็จะเป็นพวกธุรกิจสีเทาตามผับตามบาร์อะไรที่มันเทาๆอ่ะ ธุรกิจสีเทาแล้วก็คบกันก็ลับๆอีกแล้วก็ยังมีสัมพันธ์ลับๆอีก อืมไปกันใหญ่ทีนี้ก็ถ้าเท่าที่ดูนะคือคนนี้เนี่ยเข้ามาทำให้คุณกับเขา มีประเด็นชักดาบกันเลยนะแล้วก็ตอนนี้เขายังไม่รู้จะเอาไงนะสองดาบยังลังเลสับสนอยู่นะคุณไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาพยายาม ชิ่งไปก่อนนะลอยตัวอยู่เหนือดราม่านะไม่เคลียร์ ทั้งฝั่งไหน ทั้งนั้นนะเขาคงปล่อยให้เวลาไปก่อนแล้วรอคุณใจเย็นแล้วอาจจะ ค่อยคุยนะถ้าเกิดว่าแต่งงานกันแล้วก็เออมีเกณฑ์ต้องเคลียร์นะแต่ถ้ายังไม่ได้ ยังไม่ได้เป็นครอบครัวนะก็